เคยสงสัยกันไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีทางออกของปัญหาหนี้สินระดับชาติที่ดูเหมือนจะไม่มีทางแก้ ซ่อนอยู่ในโลกดิจิทัล วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมาก แล้วก็อาจจะฟังดูสุดโต่งไปหน่อยนั่นก็คือการใช้บิตคอยน์เป็นทางรอดนั่นเองครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ขนาดของปัญหากันก่อน โห ตัวเลขที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ คือตัวเลขคาดการณ์หนี้สาธารณะของสหรัฐอเมริกา ในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า คือมันเป็นจำนวนเงินที่มันเยอะซะจนเราจินตนาการไม่ออกเลยทีเดียว ถ้าจะให้เห็นภาพกันชัดๆนะครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้ มันก็เหมือนกับครอบครัวหนึ่งที่มีรายได้สัก ห้าหมื่น บาท แต่กลับมีหนี้สินปาเข้าไปตั้ง หกแสน กว่าบาท แล้วที่สำคัญคือ ดอกเบี้ยก็ไม่ใช่ว่าจะหยุดนะครับ มันงอกขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่หยุดเลย พอเห็นตัวเลขที่น่ากังวลขนาดนี้แล้วก็ไม่แปลกใจเลยครับ ที่บางคนเริ่มจะมองหาทางออกที่ไม่ธรรมดา ทางออกที่มันแบบอยู่นอกระบบการเงินแบบเดิมๆ ที่เราคุ้นเคยกันโดยสิ้นเชิง ทีนี้พอพูดถึงทางออกที่ว่าเนี่ยชื่อของสินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง Bitcoin ก็โผล่ขึ้นมาทันทีเลย เอ๊ะ แล้วทำไมล่ะทำไมถึงต้องเป็น Bitcoin ด้วย คือเหตุผลหลักๆ เลยเนี่ยมันอยู่ที่คุณสมบัติพื้นฐานที่แตกต่างจากเงินทั่วไปเลยครับ บิตคอยน์เนี่ยมันมีจำนวนจำกัดนะครับ แค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเท่านั้นเอง ไม่มีใครพิมพ์เพิ่มได้ตามใจชอบ ซึ่งนี่แหละครับที่ทำให้มันมีลักษณะคล้ายๆ กับสินทรัพย์หายาก หรือที่หลายคนเรียกว่าทองคำดิจิตอลนั่นเอง และจากคุณสมบัตินี้เอง มันก็นำไปสู่กลยุทธ์ที่ต้องบอกว่า อาจจะฟังดูบ้าบิ่นที่สุดเท่าที่เคยมีการพูดถึงกันมาเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ แผนที่จะใช้บิตคอยน์เนี่ยแหละครับ มาจัดการกับหนี้ก้อนโตนี้ หัวใจของทฤษฎีนี้ทั้งหมดเนี่ยมันตั้งอยู่บนแนวคิดที่ว่า จริง ๆ แล้วสหรัฐเองนั่นแหละที่มีนโยบายทำให้ค่าเงินดอลลาร์ของตัวเองอ่อนค่าลงอยู่แล้ว โดยการพิมพ์เงินเพิ่มเข้ามาในระบบนั่นเองครับ เอาละครับ แล้วแผนที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ เรามาลองไล่เรียงกันไปทีละสเต็ปนะครับ สเต็ปแรกเลย พิมพ์เงินดอลลาร์ออกมาเยอะๆเลยครับ เพื่อทำให้ค่าเงินมันอ่อนลง จากนั้นก็เอาเงินที่พิมพ์มาใหม่เนี่ยไปไล่ซื้อบิตคอยน์ในตลาดเป็นการใหญ่เลย เพื่อดันราคาให้มันพุ่งขึ้นไปสูงๆ พอราคาบิตคอยน์พุ่งทะยานไปแล้ว ก็เทขายทำกำไรกลับมาเป็นดอลลาร์ และสุดท้ายก็เอาเงินก้อนมาคือมานั่นแหละ ไปโปะหนี้ที่ตอนนี้มันจ่ายง่ายขึ้นเยอะแล้ว เพราะค่าเงินมันลดลงไปแล้วไหมครับ แต่ไอเดียสุดโต่งแบบนั้น ก็ไม่ใช่ทางเลือกเดียวที่เขาคุยกันนะครับ มันก็มีข้อเสนออื่นๆที่ฟังดูเอ่อ soft ลงมาหน่อยอย่างเช่น การให้รัฐบาลเนี่ยเก็บสะสมบิตคอยน์ไว้เป็นสินทรัพย์สำรองของประเทศไปเลย อารมณ์เดียวกับการเก็บทองคำนั่นแหละครับ โอเค ฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย มันก็ดูเป็นไปได้นี่นา แต่เดี๋ยวก่อนครับ เราต้องกลับมาสู่โลกแห่งความจริงกันบ้าง เพราะว่ามันมีอุปสรรคใหญ่ ๆ ที่เป็นเหมือนกำแพงขวางอยู่เลย และนี่คืออุปสรรคด่านแรกที่ใหญ่ที่สุดเลยครับ เรื่องของสเกล เห็นกราฟนี้แล้วชัดเลยใช่ไหมครับ มูลค่าตลาดรวมของบิตคอยน์ทั้งโลกเนี่ย เทียบกับหนี้ของสหรัฐแล้ว มันเหมือนเป็นแค่จุดเล็ก ๆ เท่านั้นเอง แล้วมันไม่ได้มีแค่เรื่องขนาดนะครับ ปัญหามันมาเป็นแพ็กเกจเลย ไหนจะเรื่องความผันผวนของราคาที่ขึ้นลงแบบน่าใจหาย จะเอามาเป็นคลังของประเทศได้ยังไงใช่ไหมครับ เรื่องการเมืองนี่ต้องไม่พูดถึงเลย โดนต่อต้านแน่นอน แล้วลองคิดดูสิครับว่าถ้าอยู่ดีๆ รัฐบาลมาไล่ซื้อบิตคอยน์ตลาดมันจะปั่นป่วนขนาดไหนอะ สุดท้ายแล้วผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ก็เลยมองตรงกันครับว่า ไอเดียนี้มันไม่ใช่ทางแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ มันไม่ได้เข้าไปแก้ปัญหาระดับโครงสร้างจริง ๆ อย่างเรื่องวินัยการคลังของรัฐบาล หรือการจัดเก็บภาษีอะไรพวกนั้น เอาละ ในเมื่อมันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ในทางปฏิบัติ แล้วทำไมเราถึงยังต้องมาคุยเรื่องนี้กันอยู่ล่ะ นี่แหละครับคือประเด็นที่น่าสนใจจริง คือการที่มีคนเริ่มพูดถึงไอเดียสุดโต่งแบบเนี้ยมันสะท้อนอะไรบางอย่างครับ มันสะท้อนถึงความเชื่อมั่นที่เริ่มสั่นคลอน ที่มีต่อระบบการเงินแบบดั้งเดิม ต่อเงินที่รัฐบาลเป็นคนสร้างขึ้นมา ซึ่งเงินพวกนี้เนี่ยในทางเทคนิคเราเรียกว่าเงิน fiat หรือ fiat currency นะครับ พูดง่ายๆก็คือเงินที่มูลค่าของมันไม่ได้อิงกับทองคำหรืออะไรที่จับต้องได้เลย แต่มันอิงอยู่กับสิ่งเดียวล้วนๆเลย นั่นคือความเชื่อมั่นที่เรามีต่อรัฐบาลผู้ออกเงินนั้น ๆ เพราะฉะนั้นนะครับ แก่นแท้ของเรื่องนี้จริง ๆ แล้ว มันอาจจะไม่ใช่คำตอบว่าบิตคอยน์จะใช้หนี้ได้ไหม แต่เป็นการที่เรื่องนี้มันจุดประกาย ให้เรากลับมาตั้งคำถามกับระบบการเงินที่เราคุ้นเคยกันมาตลอดต่างหาก แล้วมันก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดตามมากๆเลยครับว่า ถ้าวันหนึ่งความเชื่อมั่นในระบบเดิมๆมันเปลี่ยนไปจริง ๆ สินทรัพย์ที่มันอยู่นอกกรอบ นอกการควบคุมของรัฐบาลอย่างสิ้นเชิงเนี่ย มันจะมีบทบาทอะไรในโลกอนาคตของเรากันแน่
Money Skills เป้าหมายหลักๆ ของช่องนี้เลยก็คือ เขาอยากจะช่วยอัปเดตทักษะด้านการเงินให้คนฟังนะครับ ให้ทันโลกยุคใหม่ ทั้งเรื่องการลงทุนพื้นฐาน แล้วก็เน้นไปที่สินทรัพย์ดิจิทัล อย่างพวก Bitcoin คริปโตต่างๆ แล้วก็ยังมีสินทรัพย์ที่เราคุ้นเคยกันดีอย่างหุ้น ทองคำแล้วก็พวกเทรนด์การเงินใหม่ๆ ที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา หลายคนรู้สึกว่าข้อมูลมันเยอะมาก ตามไม่ทันจริง ๆ แล้วก็เวลาจำกัดด้วยใช่ไหมครับ ช่องนี้ก็เหมือนจะตั้งใจเข้ามาแก้ปัญหาตรงจุดนี้พอดี